ลืมเธอหรือยัง ‘เมี่ยงอติมา’ ออกจากวงการแล้วนี่คือภาพล่าสุดค่ะ ยุคหนึ่งเธอนั้นดังมากๆ และมีผลงานการแสดงหลากหลายเรื่องกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับอดีตนางเอกสาว ‘เมี่ยงอติมา’ และหลังจากที่เธอแต่งงานกับสามีนอกวงการ ทั้งคู่ก็มีทายาทด้วยกัน2คนนั่นก็คือน้องมีตาและน้องมิติ ซึ่งล่าสุดนั้นสาวเมี่ยงได้ยกครอบครัวไปร่วมแสดงความยินดีกับคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงทันธนากรและยุ้ยเจียรนันท์ค่ะ ที่ได้ต้อนรับลูกสาวน้องตะวันโดยได้ระบุว่ามาเยี่ยมแก๊งแพนด้าป้ายแดงค่ะ น้องตะวันน่ารักที่สุด ซึ่งในขณะที่สาวยุ้ยเองก็ได้โพสต์เช่นกันว่าขอบคุณนะพอกนาเมียงมากๆนะคะ พาพี่มิตาและพี่มิติมาเล่นกับน้องตะวันอีกนะ